สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เรามีเรื่องราวสยองขวัญที่จะพาคุณไปสัมผัสกับความลึกลับและความตายที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เรื่องที่จะเล่าคือ เทียนดำสั่งตายเรื่องราวของเทียนที่ไม่เพียงแต่จุดเพื่อให้แสง แต่ยังสามารถดึงความตายมาได้พร้อมกับคำสาปที่ไม่มีใครหลบเลี่ยงได้ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคเหนือของไทย หมู่บ้านที่ถูกหมอกปกคลุมในยามเช้าและเงียบงันในยามค่ำคืน มีตำนานที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงอย่างเปิดเผย ตำนานของเทียนดำ เทียนต้องห้ามที่จุดได้เพียงเพื่อเรียกความตาย และนี่คือเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อลิ้มที่ดันจุดเทียนเล่มนั้น โดยไม่รู้เลยว่าเขาได้ปลุกบางสิ่งที่ควรหลับไหลตลอดกาล ลิ้มเพิ่งย้ายมาเป็นเจ้าหน้าที่พัฒนาหมู่บ้านเขา เป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีไม่กลัวคำสาปและคิดว่าความเชื่อโบราณเป็นแค่เรื่องไร้สาระของคนยุคก่อน จนคืนหนึ่ง เขาได้ยินเสียงประหลาดจากบ้านร้างหลังหนึ่ง กลิ่นหอมหวานแปลกๆลอยมาตามลมราวกับเชื้อเชิญเขาเข้าไป ภายในบ้านนั้นเขาพบกล่องไม้เก่าฝุ่นจับหนาแน่น เมื่อเปิดออกเขาเจอเทียนดำ เทียนที่ดูเหมือนธรรมดาแต่กลับมีกลิ่นหอมแปลกประหลาดหอมแบบหลอนๆ คืนนั้นเอง ลิ้มจุดเทียนนั้นขึ้นโดยไม่รู้ถึงชะตากรรมที่กำลังจะเกิด เปลวเทียนแรกอบอุ่นเหมือนเทียนทั่วไป แต่นานเข้าแสงเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือด เงามืดสั่นไหวในแสงไฟ และเสียงกระซิบดังขึ้นเสียงที่ไม่ใช่ของคนเป็น เจ้าได้เรียกข้ามาแล้ว หลังจากคืนนั้น ลิ้มเริ่มเห็นเงาคนเดินตามเขาในเงาสะท้อน ได้ยินเสียงกระซิบตอนกลางคืน รู้สึกเย็นเยียบเวลาผ่านหน้ากระจก และฝันซ้ำๆว่ามีเงาคนจ้องมองเขาจากมุมห้องใกล้ขึ้นทุกคืน เขาเริ่มสืบหาความจริงจากคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน จนพบความลับของเทียนดำ มันไม่ใช่เทียนธรรมดา แต่มันคือเครื่องสะกดวิญญาณที่ใช้เรียกผู้ตายกลับมา ผู้ใดจุดวิญญาณจะมา และผู้จุดต้องเป็นผู้จ่ายค่าจุดด้วยชีวิตของตัวเอง คืนสุดท้ายลิ้มตัดสินใจเผชิญหน้ากับมัน เขาจุดเทียนดำอีกครั้งในห้องมืดสนิท เปลวไฟแดงฉานส่องแสงไปทั่ว เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้อง แล้วภาพชายคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ชายผู้มีใบหน้าซีดเผือดตาไร้แววเหมือนศพที่ยังยืนอยู่ เจ้าคือผู้ที่จะมาแทนที่ข้า ลิ้มยืนนิ่งหายใจแรงแต่ไม่ถอย เขาพูดเบาๆด้วยเสียงสั่น ถ้าเจ้าจะต้องมาเอาชีวิตข้าจะไปแทนเจ้าเองแต่ของต้องจบที่ข้า เขายื่นมือไปดับเทียนด้วยนิ้วเปลือยเปล่า ทันทีที่เปลวไฟดับทุกอย่างก็เงียบลง ห้องที่เคยมืดกลับสว่างด้วยแสงเช้า เสียงกระซิบหายไปความเย็นจางลง และร่างของชายคนนั้นไม่อยู่ตรงนั้นอีกต่อไป เช้าวันต่อมาชาวบ้านพบลิ้มยืนอยู่หน้าบ้านหลังเดิม ถือกล่องไม้เก่าในมือ ในกล่องไม่มีเทียนดำอีกแล้ว มีเพียงกระดาษแผ่นหนึ่ง เขียนไว้ด้วยหมึกสีเลือดว่า บางสิ่งที่เราคิดว่าได้จากไปแล้วอาจจะยังคงหลอกหลอนอยู่ เทียนดำไม่ได้แค่ดับไปตามเวลาแต่ยังคงจดจำไว้ในความมืด ถ้าคุณได้ยินเสียงกระซิบในคืนที่มืดสนิท รู้ไว้ว่าคุณอาจจะไม่อยู่คนเดียว ขอให้คุณระวังเทียนดำยังคงรอคนถัดไป อย่าลืมกดไลค์และติดตามเพื่อฟังเรื่องสยองขวัญใหม่ๆที่จะพาคุณไปพบกับตำนานที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วคุณจะรู้ว่าทุกตำนานมีความจริงซ่อนอยู่